ทำอะไรคะ หนูทำอะไร
ทำขนมแตงไทย
ทำขนมแตงไทย อุ้ยตัวอะไรกัดคอหมาน้อยเนี่ยนี่
แม่ มันเริ่มขาวขึ้นแล้ว
อ่ะแล้วคนเลย
เอาละบริบัตินี้ มันเริ่มเป็นสีเหลืองแล้ว
ต้องคนยังไงอะคะ
ต้องทำแบบนี้ค่ะ
คนช้าๆหรือคนเร็วๆ
กดช้าๆ
อันนี้จะทำกินหรือทำขายอะคะ
ทำกินสิ ทำกินในบ้านเราเนี่ยแหละ
ทำยังไงมั่งอะใส่อะไรไปมั่ง
ใส่กะทิใส่แป้ง
น้ำตาลใส่ไหม
ใส่
ใส่เกลือไหม
ใส่
ใส่แตงไทยไหม
ใส่
แล้วทำยังไงถึงมาเป็นอย่างเงี้ย
<coughs> มันเป็นสีขาว
มันจะอร่อยไหม ชิมหรือยัง ชิมได้ไหม
เราอยู่จะตายอ่ะ
รสชาติเป็นยังไงมั่งอะ
รสชาติมันหวานหวาน
หวานหวานเหรอชิมหน่อยนะ
มาแกะ
หวานจริงด้วย อันนี้น้องขวัญข้าวทำเองเหรอคะ
ค่ะ ช่วยกัน
<coughs>
แบ่งกัน
แบ่งกันทำกับใคร
ทำกับแม่กับหนู
เหรอ ทำแตงไทย
แล้วก็เครื่องปั่นเหมือนกัน
แล้วใช้เครื่องปั่นด้วยเหรอ
ใช่
ใครมาให้กำลังใจ ใครมาให้กำลังใจน้อง
ตาลัน
ตาหลั่นเหรอคะ ตาหลั่นมาให้กำลังใจ โอ้คนใหญ่เลย เดี๋ยวค่อยให้ดูตอนสุกด้วยเนาะ
ค่ะ
ถ้างั้นทำไงก่อน ต่อไปจะไปทำอะไร ห่อใบตองแล้วไปนึ่งใช่ไหม ไปห่อใบตองแล้วไปนึ่งใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวตอนสุกแล้วค่อยให้เขาดูอีกทีเนาะ ทำไง จบแล้วทำไง
คนแล้ว
คนเสร็จแล้วทำไง สวัสดี
ปั่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่า